ขายง่าย
ขายง่าย
แต่ว่าหันเอาเงิน
เห็นบอกผมผมกดเข้าอยู่ได้นี่
เนาะ ครับครับ
กดเข้าอยู่ชมอยู่
ขายง่ายขายถูก
เข้าไปชมอยู่
ถึกพร้อม
โอ้นี่เขาซื้อบ้าน
เออ
เขาจะอ้วนอ้วน
พอจะอ้วนอ้วนมาเลยขายรถ
จ้อยเขาให้โอ้ลุบทุนเอาจ้อย
จอยให้ลุกขึ้นบ่จอย เขาบ่อยากซื้อเนาะจอยเนาะ
เออ แมน
ขายให้เวียดนี่ขายง่ายอยู่เพิ่นว่า
อ๋อ
นัดโคกระบือทั้งอันหลักเจ็ดพี่น้องอำเภอพันพันพันละนาจังหวัดสกลนครพี่น้องเมื่อนี้ควายก็บ่หลายไปไหนดอกควายควายควายบ่หลายควายบ่หลายปานใดแต่ว่าก็มีพอได้เบิ่งอยู่พี่น้อง ตลาดหลักเจ็ดนี่มันบ่แม่นตลาดควายพี่น้องมันเป็นตลาดงัวงัวหลาย แต่ว่าควายบ่ค่อยหลายฮะ
แน่
ขายฮอดหมื่นแล้วบ่
หมดแล้ว
ฮอดหมื่นแล้วเนาะมันเป็นควายเถิกตัวเนาะควายเนื้อพี่น้อง
เอามาเว่าไม่แล้วนี่จับไว้นี่ ไปไปได้ เอาไปเลยได้มันลุกเลย แต่ว่าเมื่อนี้เกี่ยวเงินลอยเรานี่บ่ลืมเลยเงินลอยยังมันได้อยู่เออนั่นล่ะกันรู้ห้าพันตัวแก่เมื่อ
เนื้อมันดีอยู่พี่น้องเพิ่นห้องเท่าไหร่ล่ะ
จักไหนผมยังมีจักไหน
บ่
ไม่เต้นบ่นะ
รากมันแน่นอยู่
ไม่เต้นบ่นะ
เหยียดกำลังต่ออยู่มันให้กายมือนั่นละ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้นั่นเนาะ
เออนาจูมูลูกตัวนั้น
นี่นี่พี่น้องงามๆตัวนี้แม่
เออ
ลูกบอกหยังนี่
บ่ได้ถามเรา
บ่ได้ถามพ่อเพิ่น
เออ
ตัวแม่หรือผู้นั่น
ตัวแม่ตัวแม่
ปาดแม่อย่างดีพี่น้องนี่บ่แม่เพิ่น
นี่แม่มันไว้แม่
โอ้นี่แม่เพิ่นพี่น้อง สูงเท่าใดแม่นี่ร้อยสามสิบห้าบ่
ดอกสามสิบห้าขึ้นนี่ดอก
เนาะ
แม่น
เพิ่นว่าสูงร้อยสามสิบห้าเพิ่นได้พี่น้อง
ตายอยู่ดอก
เนาะลูกแรกบ่
ยังมาเข้ากล้องเลยไฟแบบรถ
บ่โอ้ลูกแรก
ลูกบ่ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สอง
แม่น
ลูกมันน่ะตัวนั้นเนาะโอ้ถ่ายหามึงไงโอ้สองโคมโคมนี่จักบาทโคมนี่
ผมนี่หกหมื่นเปิดไว้
โอ้โคมนี่เปิดห้องไว้ซื้อหกหมื่นนี่พี่น้อง
เอิ้นซื้อๆหรอก
เพิ่นห้องไว้หกหมื่นราคายังสิต่อรองได้เบิ่งลูกมันเนี่ยพี่น้อง
เบิ่งลูกมันหมด เห็ดลำโพงหู
เทกลูกบักงามเลยบัดนี้โคมนั่นเด้สัน
ผมนั่นหาหมื่น
โอ้โคมนี่หกโคมนี่ห้าโคมนี่ลูกแม่คือกันบ่
ลูกเมีย
อันนี้เพิ่นว่าลูกแม่คือกัน
แต่ว่าหางมันแซมตัวนั้น
แต่ว่าหางดอกเนาะ
ตัวน้อยน่ะหางมันแซม
หางบ่ได้ดอกหรอกพี่น้องหางขาวซื่อ
หางขาวนี่คือ
หางบ่ได้ดอกเด้อหางขาวนี่ นี่พี่น้อง แม่ก็ใหญ่สูงร้อยสามคือกันเนาะนี่พี่น้องแม่เพิ่นค่ายบอกใหญ่ เพิ่นว่าโคมนี่เพิ่นห้องไว้ห้าหมื่นเด้อพี่น้องเด้อห้าหมื่นแต่ว่าโคมนี่ลูกมันงามเพิ่นห้องหกหมื่นก็คือราคาห้องพี่น้อง ราคาห้อง
นี่ก็ต่อได้อยู่แต่ว่า
เพิ่นว่าราคานี่ก็ยัง
เก่าน่ะแต่ว่ารุดบ่ได้หลาย
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ควายเลี้ยงพี่น้อง แต่ว่าลูกมันงามเด้เบิ่งลูกมันพี่น้องนี่เบิ่งลวดหนาลูกมันหกหมื่นเนาะราคาต่อรองได้พี่น้องห้อยยงเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่
สี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่พี่น้องหกหมื่นราคาต่อเอาพี่น้องเพิ่นว่าห้องซื้อดอกว่าสั่นเพิ่นขายบ่ฮอดดอกพี่น้องเอาขายเบิดแล้วบ่หัวหน้า
อ๋อครับบ่ได้ขายครับ
โอ้ผู้เจ้าเมื่อแต่ดึกแท้โอ้ย เอาเมื่อแล้วว่าสั่นเมื่อแต่เช้าพุ่นดอก
วันแล้วบ่ปานเนี่ยเดี๋ยวนี้มันวนนี่ยังกระดอกกระเดียดขายแล้วแม่
นี่พี่น้อง โคมเราจักบาทแล้วนี่
ร่วมหามันกี่บาท
สี่ตัวนี่ห้าหมื่น
หาบ่เหรอพี่ตัวหนึง
โอ้ห้าตัว
หาตัวครับหาตัว
ห้าตัวนี่ห้าหมื่น
หามันยังปันหามันเอ็ดบ่
บอบอ
ห้าหมื่น
หามันยังหามันจัง
เสื้ออันนั่นนี่
ฮะ
เสื้ออันห้าหมื่นเจ็ด
ห้าตัวนี่
แมน
ขายหกหมื่น
ขายได้เด็กงัวก็ได้
ขายอัน มองสิขายขายอันเจ็ดหมื่นห้า
โอ้ <laughs> ซื้อห้าหมื่นเจ็ดสิขายเจ็ดหมื่นห้าว่าสั่นโอ้ย
ยกคอกนะครับนี่คอกคอก
คนยกคอกไปแล้วนี่พี่น้องของไผล่ะงัวไผล่ะควายไผล่ะเอาเบอร์ของไผล่ะเบอร์ไผล่ะ
โอ้ยพอใจฝันบ่
เบอร์เบอร์ใดล่ะของของทางร้อนบ่
หางร้อนหางร้อน
เบอร์ใดล่ะงัวน่ะห้าตัวนี่ห้าหมื่นบ่
หาหมื่น
ห้าตัวห้าหมื่นเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
เบอร์ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสองสาม
สามสองสาม
หนึ่งศูนย์สี่สี่
หนึ่งศูนย์สี่สี่พี่น้องห้าตัวห้าตัวเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องห้าหมื่น
ได้อีกดิ
โอ้ราคานี่ยังต่อได้อีกอยู่
ครับครับยังต่อได้อีก
เพิ่นว่าราคานี่ยังต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ
งานบ่ได้ขาย
เพิ่นว่ามันบ่ได้ขายใจให้ล่ะสิขายถูกๆบัดเพิ่นว่าผู้ใดสนใจล่ะฟ้าวโทรมาเนาะแปดพันห้าร้อยบัดบ่พอทุนมัน ทุนมันอยู่เศร้าหนึ่งพี่น้อง
เจ้าบาทล่ะ
เป็นควายเถือกควายเนื้อ
บาท
เวียดนามเพิ่นให้สิบแปดห้าร้อย
โอ้ยก็ขายแล้ว
เพิ่นก็จะได้เศร้าอยู่บัดนี้มันก็บ่ได้กันแล้วเนาะ
ได้แต่เศร้าเศร้าเศร้า
มีแต่อยากได้แต่เศร้าเศร้าเว้ยสิบแปดห้าร้อยนี่พี่น้อง เวียดให้พอขายแล้วล่ะบ่ได้ขายเขาเจ้าก็ยะสูงเมื่อแล้วซื้อกันแล้ว ห้อยฝนว่าซื้อกันแล้วเจ็ดพันสอง
เออ เขาซื้อกันเจ็ดพันสองค่ายแล้วบอกควยแม่ลูก
กล้วย
มาแม่มาแม่ เอามาแม่เอ็มร้อยเอ็มร้อยไปไป
เจ็ดพันสอง
ทางนี้บอกจังบ่ย้อนแสง
เออ มันต้องอ้อมทั้งพี่ดิ มันจากแสง แสงบังจังหน่อยโอ้นี่เนาะ
เอาควายก่อนเลยเอางัวก่อน
เอาควายนี่ล่ะเนี่ยมันได้ทิ้งควายละ
เออแม่มันนี่มันเจ็ดเดือนตัวนี้ ประกันมัน
โอ้ม่านแล้วเนาะ
มันครับ
เป็นว่าม่านเจ็ดเดือน สูง
จากที่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยทั้งสองตัวนี่
หมื่นห้าพันห้าร้อยตัวละบอกหรือสองตัว
ตัวละ
โอ้
ตัวละ
ตัวละหมื่นห้าพันห้าร้อย
แม่น
สองตัวนี่พี่น้อง
ครับราคาเดียวกันตัวนั้นแปดเดือนมัน
เพิ่นเพิ่นว่าม่านแล้วตัวนี้ม่านม่าน
ตัวนี้ตัวนี้เจ็ดเดือน
ม่านเจ็ดเดือน
ตัวนั้นมันแปดเดือน
ตัวนั้นม่านแปดเดือน แม่สาวทั้งคู่
แม่สาวทั้งคู่
นี่พี่น้อง ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้แม่ถอดลูกตัวนั้นกับมัน
ตัวนี้ม่านคือกันเพิ่นว่า ราคาหมื่นห้าตัว
หาหมื่นห้าห้าร้อยสองตัวนี้
หมื่นห้าห้าร้อยสองตัว
ตัวตัวละ ตัวละหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
ตัวละเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวละ
ครับ
ราคาต่อรองได้พี่น้อง
ตัวนี้แม่เดียวตัวนี้ถอดลูกแล้วนี่นี่ได้ลูกเพิ่นนี่นี่ลูกเพิ่นขายลูกแล้ว
ม่านนี่แม่แม่เดียวลูก โอ้เพิ่นแยกลูกไปแล้วพี่น้องนี่ลูกเพิ่น
ครับ เหลือแต่แม่
เหลือแม่มันแม่มันนี่ราคาอยู่เท่าไหร่
ครับ แม่มันเหลืออยู่สิบเจ็ด
หมื่นเจ็ดพันเนาะ
หมื่นเจ็ดพันครับ
โอ้หางยาวดีพี่น้องหางดกหางดก
งาครับบ่มีตำหนิครับม่านคือกันตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็ม่าน
ครับสามเดือนกว่า
เพิ่นว่าหมื่นเจ็ดพันม่านห้องไว้เด้อพี่น้อง
สิบเจ็ดตัวนี้
เนาะม่านเรียบร้อยแล้ว
ผู้ครับไว้จับได้บายได้
ราคาหมื่นเจ็ดพัน
ครับสูงร้อยสามสิบบวกอยู่ครับ
ละ ร้อยสามสิบความสูงราคาต่อรองได้เนาะอันนี้เด้ป่ะนี่
อันนี้ก็แม่นครับ อันนี้หมื่นสองครับ
อันนี้หมื่นสองตัวแม่หรือผู้แล้วนี่
แม่ครับแม่นางน้อย
เพิ่นว่าแม่นางน้อยว่าซั่น
ครับหมื่นสอง
หมื่นสองพันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับหมื่นสองพัน
ราคาต่อรองได้ทั้งเบิดมีสี่ตัวนี่เนาะ
เลือกเอาตัวไหนก็ได้ครับ ครับ
หอยไผ่พี่น้องทองวานอน
กับงัวครับ เอางัวเอาที่หลังเนาะ
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อหอยไผ่ทางวานอน
หอยไผ่วานอนนะครับเด้อจังหวัดสกลนครครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้องสามพันเจ็ดว่าสันเพิ่นซื้อพี่น้อง
ไปทำไปมา
เขาห่างหมื่นห้า
เขาให้หมื่นหาล่ะบ่ขาย จะขายเท่าไหร่บัดนี้
จะขายจะขายแปดพันห้า
จะขายสิบแปดมองเอาเงินรถค่อยแม่หรือค่อยผู้ล่ะนี่
ไว้เถอะครับ
โอ้เถิกพอพันเนาะ
กระเทยกระเทย
พอพันเพิ่นว่า สูงเท่าไหร่ความสูง
เข้าชูนี่ประมาณร้อยสามสิบห้าขึ้น
ร้อยสามสิบห้าขึ้น ลูกบ้านๆหรือลูกพอดีอยู่
ลูกลูกบักยางลูกบักเพชรอุดร
โอ้หัวโหนก หัวโหนก
ว่าหนู
หัวโหนกดี นี่พี่น้อง
หนูหนู
ลูกสายเพชรอุดรบ่ที่เพิ่นว่า
ฮะ
สายเพชรบ่
ครับ
โอ้สายเพชรอุดรเพิ่นว่า สายซื่อๆเด้อบ่แม่นลูกเด้เพชรอุดรสิบแปดนี่ขายได้มันบ่
คุยกัน
โอ้มื้อเละเพิ่นว่าสิบแปดยังโทรคุยกันได้อีกอยู่เนาะราคาเพิ่นห้องไว้สิบแปดหมื่นแปดห้อยอ้วนเบอร์เฮาเบอร์ได้ล่ะบัดนี้
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สี่หกสาม
สี่หกสาม
ศูนย์เจ็ดสองเก้า
ศูนย์เจ็ดสองเก้าหมื่นแปดพันเด้อพี่น้องเด้อนี่เขาห้อยอ้วนหมื่นแปดพันราคาราคาต่อรองได้พี่น้องต่อรองเอา เพิกดอนสามสิบสี่พวกนี้พี่น้องบักใหญ่หนึ่ง
เนี่ยซื้อมามาขาย
ขายให้เวียด ตัวนี้สิบแปดเนาะหมื่นแปดพี่น้องขายให้เวียด แม่ลูก แม่ลูกเวียดก็เอาโอ้นี่แม่ลูก แม่ลูก นี่แม่ลูกคุณสี
สีสีมันยัง
สีสีไป
ไม่สาวนี่